สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องนี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องได้เห็นน้ำกันครับพี่น้องนี่ ตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้องมื้อนี้มา พาพี่น้องมายามรอบครับผมยามรอบเหยื่อปลาสับครับผม ใส่รอบไว้ก็เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับว่าสิเป็นยังไงเพราะว่า มันนี้ออกมาสวยครับบ่สวยดอกครับมันตีห้าประมาณตีห้าสี่สิบแต่ว่า ช่วงนี้มันแดดมันร้อนแล้วครับพี่ <laughs> ตอนตะเวนขึ้น อ่ะพี่น้องไปลุ้นรอบกันครับว่า สิเป็นยังไงครับพี่น้องตอนใส่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำก็นี่ครับใส่รอบสูตรเหยื่อปลาสับมื้อนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ สิคือบ่พี่น้อง แต่ว่าเป็นเหยื่อ ก็ถือว่าเหยื่อหมานอยู่ดอกครับพี่น้องคันมีกบ <coughs> เขาแน่นอนครับพี่น้อง สิมีบ่ไปไปลุ้นกันครับ อ่าพี่น้องผมใส่ไว้ปลาเนี่ยมองนี่ เคยมาใส่เบ็ดอยู่พี่น้อง เลาะสระนี่คือจังมีกบอยู่พี่น้องผมก็เลย เอาลอบมาใส่ไว้พี่น้อง ถือบ่พี่น้องเบิ่งกัน อ๋อหลังนี้เขาเอิ้นไว้ไอ้แถวนี้มันมีกบครับพี่น้อง สระนี่มันมักโตนลง นี่ครับใส่ไว้นี่หลังนึง คือเงียบทั้งหมดพี่น้องบ่เงียบเลยครับพี่น้องบ่เงียบบ่ บ่เงียบพี่น้องโอ้นี่พี่น้องอื้อหือ ในการอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่อยู่พี่น้องเอานะนาน โอ้ในการอยู่ครับนี่กบสระในการเลยพี่น้องเห็นบ่ เต็มแรกครับผม ผมใส่ไว้นี่สามหลังครับพี่น้อง นี่ครับทั้งปุ่นทั้งปุ่นหลังหนึ่งเจียนั่นหลังหนึ่ง เนี่ย สระนี่ผมใส่ไว้สามเลย เพราะสระนี่ผมว่ามันมีกบครับพี่น้องมันเป็นแปลนสีอยู่แล้วหิมป่าเนี่ย กบมันมักมาโตนมาเล่นเอ้าพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อนครับ นี่ครับผมหมาย มันเป็นป่าเลยครับพี่น้องเครื่อง ก็มียูคาเนี่ยที่เพิ่นปลูกไว้ นะครับ เดี๋ยวเขาจะไปฟังน้ำผุ่น เดี๋ยวไปหลุดหลังน้ำผุ่นอีกสองครับพี่น้อง มาครับมามาเบิ่ง <coughs> หลังนี้ กบสะพี่น้องกบสะ หลังนี้เขาวะ คือบริเรียนดูดัวดูดัว ดูกันพี่น้อง โอ้พี่น้องหลังนี้เขาครับพี่น้องสองครับพี่น้องหลังนี้ หลังนี้เขาสองนี่ครับผม พี่น้องหลังนี้เขาสองแต่ว่า ตัวตัวบนใหญ่ทอหลังแรกครับพี่น้องเนี่ย สองตัวเลยหลังนี้เอ้า ในการในการพี่น้องในการ โอ้ถือว่าถือว่า ตรงงามครับพี่น้องตรงงามก็ไอ้ น้ำน้ำไอ้น้ำบวกน้ำน้ำน้ำไอ้หน้าครับพี่น้อง กบสะในการอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นหลังหลังที่สามครับ นี่ครับพี่น้องไม้เป็นประมาณนี้ บรรยากาศดีๆเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรอบๆเอ้า หลังที่สามสิเป็นจังไดพี่น้อง รุ่นน้ำกัน โอ้ ถือว่าได้การอยู่ครับพี่น้อง มีเข่าบ่ สองหลังนะเข่าครับพี่น้องใส่ไป หลังนี้ โอ้ยพี่น้องหลังนี้ก็เข่าครับพี่น้องนี่ สามหลังเข่าเบิดเลย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวกบ โอ้ยตัวไข่อยู่พี่น้องกบสัตว์นี่ พี่น้อง เอา สามหลังเข่าเบิดเลยครับพี่น้อง นี่ครับหมาย ยิ้มปลาสาเป็นแปลนนี่สิกบมัก กบมักมาอยู่ครับพี่น้อง อ่ะไปเบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้เสียงกบห้องพี่น้อง เอ้ย งันนกบินออกจากนี่พี่น้อง ไปหลัง หลังผมใส่ไปให้หน้า กบ กบห้องครับพี่น้อง มาห้องดีแต่ ให้หน้าสิเป็นจังได้ ให้หน้าให้หน้าอย่างบ่คืออยู่คือพี่น้องนี่ แม่นอีหลีเนี่ย บ่มีเลยครับ บ่คือเลย อยู่สระในการครับพี่น้อง อ่าพี่น้องไปเบิ่งจุดต่อไปครับพี่น้อง ใส่ไป ไม้เรานี่ผมใส่ไปสี่หลัง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจุดต่อไปครับ นะครับพี่น้อง หมายต่อมาเฮาพี่น้อง นี่ หมายนี่เป็นปลาคือกันครับพี่น้องอ่ะไปเบิ่งว่าสิมีกบบ่ครับพี่น้อง ปลา นี่ครับเป็นให้หน้าเขาจังซี่สิมีกบบ่ โอ้ยพี่น้อง บ่มี บ่มีเลยครับ นี่ นี่ครับ มันบ่มีห้อยคุณห้อยเหล่นเลย มันมีกบพี่น้อง อ่ะพี่น้อง ส่วนใหญ่กบมันอยู่เลาะแบบหนองเป็นแปลนครับพี่น้อง ไอ้ มองเขาใส่ไปสระน่ะเหมาะขนาดเลยครับพี่น้อง สระหนองหิมปลาแต่ว่ามันแปลน ปลาหกอยู่แต่ว่ามันแปลนมันก็สิมาถอนเล่นกันอยู่หันนะครับพี่น้อง แล้วเลาะนี่ สิหกจักหน่อย <laughs> สิมีกบบ่ มีบ่แล้วพี่น้อง นี่ครับผม รอบ มาอู้ นี่อยู่พี่น้อง ตัวหนึ่ง นี่ครับผม ตกเขียดตัวนี้หน่อย หน่อยก็มูเลยครับพี่น้อง เอา นี่ครับผม เอาหลอบใหม่มาล่องครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ เพิ่นส่งมาให้ใส่ล่องเบิ่งครับนะครับ เขาตัวหนึ่งครับพี่น้องหลังนี้ มีอยู่แต่ว่า หลังหมองกับโตบ่ใหญ่ได้ครับกบ ให้เบิ่งข้างหน้านี่ครับพี่น้อง เป็นบวก เป็นบวกเป็นบวก เป็นบวกเป็นหลุบน้อยๆมีกบบ่ล่ะ เอ้ย กบบ่พี่น้อง มาส่งเงียบแต่พี่น้อง กับใส่ไปข้างลุม โอ้ ส่งคือบ่เป็นตะมี นะครับผม บ่มีอีหลีบ่มีแนวมาตอนมาสูนเลย นี่ครับพี่น้องเขาเลาะนี่ตอนแรกว่ามันสิตายแล้วเด้ครับพี่น้อง ตอนแรกว่ามันสิตายแล้ว ถือ พายุถือน้ำ มีน้ำขึ้นมาแล้วก็ ไข่ขึ้นมาเลยครับพี่น้อง ตอนแรกนี่โอ้ยการหนักเลยครับพี่น้อง พี่น้องไป รุ่นเบ็ดเอ้ยรุ่นรอบกันต่อครับ ใส่ไว้เลาะนี่ หลังหนึ่ง เป็นยังไงพี่น้อง ไม่จิตถืออยู่สะอย่างเดียวคือพี่น้อง น้ำมันนี่บ่มีกบตัว นี่ครับ บ่มีเลย นี่ครับผมไป นั่งนี่ก็เงียบคือครับพี่น้อง บ่ดิ่นบ่ดื้น <laughs> นะครับแม่อีหลีครับเลาะนี่ เลาะนี่บ่มีกบครับพี่น้อง กบท่านได้มี ครับพี่น้องบรรยากาศ เอา ไปสรุปผลงานกันครับมาเนี่ย อ่าครับพี่น้องสรุปกบ กบนี่ถืออยู่เลาะสระอย่างเดียวเลยเด้อพี่น้อง อยู่น้ำไอ้ น้ำหน้า ถือตัวหนึ่งนี่ครับพี่น้อง นิดหน่อยเนี่ยบ่ยอมออกอีกอ่ะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อยู่เลาะสระ เอาไหมโอ้ ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่อยู่เลยพี่น้อง บ่ยอมออกเนี่ยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอ็ดเอฟ ไป อยู่รอสะได้สี่โตพี่น้อง นี่ครับ โตกำลังดี ออกไป นี่ครับ กำลังกำลังงามเลยครับพี่น้องกบปีนี้แหละเนี่ยสุด สุดรุ่นใหญ่ โอ้ย ห่วงไหมล่ะ <laughs> ห่วงดีเว้ย อ่าครับพี่น้องหาโตครับมื้อนี้ โตงามอยู่ครับพี่น้องนี่ เอาหลอบสิ่งมาใส่ถือถือมองเดียวอีหลีครับพี่น้องสระหิมปลา เพราะว่าเพราะว่า ลองใส่เลาะหิมปลาลองเบิ่ง กบกับตัวใหญ่อยู่ครับ อ่ะ นี่แหละครับผลงานเฮา โอ้ยพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมกบหาโตครับพี่น้องมาเนี่ย ถือว่าโตไข่อยู่ได้ครับพี่น้องกบกบเข้ามาเนี่ย เลาะ เลาะหิมปลาพี่น้องใส่เลาะหิมปลาล่องเบิงมาเนี่ยกันนี่ครับ ถือ อยู่เลาะสะหิมปลา ว่าไม้นั่น ไปเห็นมันโตนลงดีดีครับพี่น้องก็นี่ครับ เอาก็ได้การเลยครับพี่น้องไปใส่เอา ก่อนอันนี้ก็เคยเอาเบ็ดไปใส่ เคยเอาเบ็ดไปใส่ก็ได้อยู่ครับพี่น้อง ก็เหมือนครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาเหมือนนี้ใส่รอบสิ่งแปดเก้าหลังครับพี่น้อง มีอยู่ห้า แบบเป็นส่งให้อีกสี่เอามาใส่ลองเบิ่งพี่น้อง ก็คันมีกบก็บ่ผ่านนะครับพี่น้องเหยื่อปลาสับครับมื้อนี้ เหยื่อปลาสับก็ หอมรันจวนครับผมดึงดูดกบดีครับพี่น้อง แต่ว่า ก็สิติดมือดีครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับจังบ่พลาดคลิปครับผม คลิปต่อไปสิมีหยังสิพาพี่น้องไปใส่กะถารุ่นถาเบิ่งนำกันครับผมมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ